มาทำความรู้จัก Issavee Clinic กันค่ะ Issavee Clinic เปิดให้บริการด้านความงามครบวงจร นำทีมโดยนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสองท่าน ได้แก่ นายแพทย์เอกพงศ์อธิคมชัยวงศ์ หรือคุณหมอวี และนายแพทย์อิทธิพัฒน์ อุดมสัจจานันท์ หรือคุณหมออิฐค่ะ ทาง Issavee Clinic ให้บริการด้านความงาม และแก้ไขทุกปัญหาของคุณตามมาตรฐานทางการแพทย์ ดังนี้ Treatment Rejuvenation เพราะการบำรุงผิวด้วยครีมอย่างเดียวคงไม่พอ การฟื้นฟูผิวด้วยตัวยาพิเศษ และอุปกรณ์ที่ทันสมัยจากเรา จึงสามารถรับมือได้กับทุกปัญหาของท่าน การปรับแต่งรูปหน้า V-shape ลดริ้วรอยหน้าผาก หางตา และเติมเต็มให้หน้าอ่อนเยาว์ ด้วยโบทูลินัมท็อกซิน และ filler ที่ได้มาตรฐานจากอเมริกา และเพื่อผลการรักษาผิวหน้าที่ดีที่สุด ทางคลินิกจึงคัดเลือก laser ที่มีมาตรฐานทันสมัย เพื่อฟื้นฟูสภาพผิว และเพื่อความขาวกระจ่างใส รวมถึง Scarlett Laser ที่ช่วยรักษาหลุมสิว รูขุมขน รวมถึงยกกระชับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ นอกจากการดูแลผิวหน้าแล้ว ทางคลินิกยังให้บริการด้านรูปร่าง ลดสัดส่วนเฉพาะจุดด้วย ไทโพรา อาร์ เอฟ Meso Fat รวมถึงการทำศัลยกรรมดูดไขมันเฉพาะส่วน หรือ Vaser Liposuction ซึ่งทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์การผ่าตัดมามากกว่า ห้าร้อย เคส นอกจากนี้ ทางคลินิกยังให้บริการศัลยกรรมตกแต่ง เสริมจมูก คาง ตาสองชั้น ดึงหน้า ปลูกผม โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งโดยเฉพาะ และเพื่อความมั่นใจในการรักษา ทาง Issavee Clinic จึงมุ่งเน้นการคัดสรรเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ ความสะอาด และความปลอดภัยของเครื่องมือ เพื่อให้ผู้บริการทุกท่านได้มั่นใจ และได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุด ดั่งคุณเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของเรา Issavee Clinic